เสียงกลองรบดังกระหึ่มก้องกองพันทหารโบราณ พร้อมอาวุธครบมือดาบโล่หอกธนูปรากฏกายขึ้นกลางป่าใหญ่ พวกเขาคือกองพันหลงยุคนักรบผู้พิทักษ์แผ่นดินสยามจากอดีตกาลแต่บัดนี้พวกเขากลับมาอีกครั้ง ด้วยภารกิจสำคัญยิ่งยวด สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นศัตรูจากอนาคตหุ่นยนต์ รบสุดไฮเทคบุกเข้าจู่โจม หวังทำลายนักรบผู้เป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องโลกกองพันหลงยุคต้องเผชิญหน้ากับศึกครั้งใหม่ ศึกที่แตกต่างจากทุกครั้งที่เคยพบเจออาวุธโบราณจะต้านทานเทคโนโลยีสุดล้ำได้หรือ หัวหน้ากองพันหลงยุคยืนหยัดอย่างองอาจแม้กำลังพลน้อยกว่าอาวุธด้อยกว่าแต่ความกล้าหาญและยุทธวิธีอันชาญฉลาด คืออาวุธลับที่พวกเขามีเขาสั่งการด้วยเสียงอันหนักแน่น นักรบผู้กล้า จงสู้เพื่อแผ่นดิน สู้เพื่ออนาคต ด้วยความสามัคคีและแผนการอันแยบยลกองพันหลงยุคสามารถใช้ภูมิประเทศ ให้เป็นประโยชน์วางกับดักและโจมตีหุ่นยนต์รบอย่างแม่นยำ ทีละตัวทีละตัวจนในที่สุดศัตรูก็ล่าถอยกองพันหลงยุคได้รับชัยชนะนักรบผู้เป็นกุญแจสำคัญ ได้รับการปกป้องโลกปลอดภัยอีกครั้งตำนานแห่งความกล้าหาญของกองพันหลงยุคจะถูกเล่าขานสืบไป